พอเอามาเทียบกับสี Midnight ของ iPhone สิบสี่ Pro Max สี iPhone สิบสี่ Pro Max กลับดูสวยกว่า คือกินขาดเลยอะครับ สวัสดีครับทุกคน ตื่นเต้นกันอีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ iPhone สิบสี่ เปิดจำหน่ายเป็นวันแรกครับ วันนี้ผมก็เลยพาทุกคนนะครับ มาดูสีของ iPhone นะครับ เพื่อเป็น guideline ในการประกอบการตัดสินใจก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสีแรกนะครับ สีนั้นก็คือสี Purple สีม่วงนั่นเองนะครับ ตัวจริงกับสิ่งที่เราเห็นในทีวีหรือในรูปเนี่ยไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยในความคิดของผมเนี่ยสีมันน่าจะอ่อนหรือ drop ลงกว่านี้นะครับ แต่พอมาเจอจริงๆแล้วเนี่ยสีมันไม่ได้แบบนั้นเลย สีมันเข้มออกแนวสีดำนะครับ อันนี้จะบอกว่าแสงของไฟมาตกกระทบก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไปลองอีกช็อปหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแสงนีออนนี่แหละ ก็จะออกม่วงดำๆนะครับ เพราะทีแรกผมก็คิดว่าจะจองสีนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนะครับ ขอเดินดูสีอื่นก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ ให้มาสี่ระยะเลยนะครับ อันนี้เป็น ตัว Fix Focus นะครับ เราสามารถกดที่หน้าจอเราก็กดถ่ายได้นะครับ อันนี้ก็ประมาณเบื้องต้นนี้เดี๋ยวเรามาลองดูสีดำกันบ้างครับ อันนี้เป็นสีดำสี Midnight นะครับ เป็นสีที่แบบม้ามืดจริงๆอ่ะ เพราะว่า สวยมากเลยครับ ทั้ง ตัวรอบๆเครื่องด้านหลัง รวมถึงตรงบริเวณกล้องอ่ะ มันมีการแบบเน้นแบบให้มันดำสนิทนะครับ มันจะไม่เหมือนตัว iPhone รุ่นอื่นที่เป็นสีอื่นนะครับ อันนี้มันดูเข้ากับตัว body เครื่องแบบชัดๆเลยอะครับ เล่าให้ฟังแบบนี้ดีกว่านะครับ iPhone สิบสาม Pro Max เครื่องเดิมของผมก็เป็นสีดำครับ แต่ว่าเป็นสีดำพอเอามาเทียบกับสี Midnight ของ iPhone สิบสี่ Pro Max สี iPhone สิบสี่ Pro Max กลับดูสวยกว่า คือกินขาดเลยอะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลของแต่ละคนนะครับว่าชอบแบบไหนสีอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าสี Midnight เนี่ยหรือสีดำเนี่ยมันก็จะดีอย่างว่าเวลาที่เก่าไปแล้วหรือว่า iPhone รุ่นใหม่ๆออกมานะครับ สีมันก็ยังคลาสสิกคือเป็นสีเดิม คือแทบจะเรียกว่าแยกกันไม่ออกแล้วก็ดูกันไม่ออกดูบริเวณกล้องที่ผมเน้นให้ดูครับว่ามันเป็นสีดำแบบดำๆเลยไปแบบล้อไปกับเครื่องครับ ส่วน body รอบๆเครื่องก็ตามปกติเลยครับ ก็เหมือนรุ่นอื่นๆทั่วไปครับ และบ้านเราก็ยังสามารถที่จะใช้ซิมปกติร่วมกับ eSIM เพิ่มอีกหนึ่งซิมนะครับ ทั้งหมดก็สามารถที่จะใส่เบอร์ได้ทั้งหมดสองเบอร์ แต่ถ้าที่อเมริกาเนี่ยจะไม่มีถาดซิมให้เราได้ใส่แล้วนะครับ เครื่องของเขาจะใช้ eSIM เท่านั้นครับ และก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Apple จะตัดตัวถาดซิมออกนะครับใน iPhone รุ่นไหนที่บ้านเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสีอื่นกันบ้างนะครับ ทีนี้จะเป็นสีฟ้าแล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นฟ้าแบบ iPhone สิบสี่ ตัวธรรมดานะครับ สีก็จะโทนเดียวกับ iPhone สิบสี่ Plus นั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ที่วางโชว์อยู่จะมีแค่ iPhone สิบสี่ iPhone สิบสี่ Pro iPhone สิบสี่ Pro Max ส่วน iPhone สิบสี่ Plus เนี่ยอาจจะถูกวางจัดจำหน่ายประมาณวันที่ หนึ่ง ตุลาครับ ที่จะเริ่มขาย ซึ่งก็น่าจะได้เห็นตัวโชว์กันในวันนั้นแหละครับ ที่เขาประกาศขายในบ้านเรานั่นเองนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับก็เป็นปีแรกนะครับ ตั้งแต่มี iPhone มาประเทศเราเป็น tier หนึ่งนะครับ เป็นประเทศที่จัดจำหน่ายแล้วก็วางขายนะครับ เป็น tier แรกของโลกนะครับ ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามหรือว่าลาวนะครับ ก็ต้องเข้ามาซื้อ iPhone ในบ้านเราที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศสิงคโปร์ ส่วนสีอื่นที่เป็นสีทอง สีขาวนะครับ ก็จะเป็นสีเดิมนะครับ เหมือนกับ iPhone สิบสาม สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max นั่นแหละครับ ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบเน้นๆชัดๆนะครับ ก็เลยถ่ายมาเฉพาะสีที่มันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ตัว Notch เนี่ยได้หายไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ตัวเหมือนแคปซูลที่อยู่ด้านหน้าตัว Dynamic Island ตัวนี้ครับ ต้องมาดูว่าเราชอบหรือว่ามันรบกวนสายตาเราไหม หรือว่ามันเฉยๆชิวๆเลยไม่ได้รบกวนสายตานะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วทำให้เราดูพวกคอนเทนต์ต่างๆได้สบายตามากขึ้น แต่สำหรับผมแล้วมันเหมือนกับความไม่ชินมากกว่านะครับ ที่เอา Notch ตัวนี้ออกไป พอมาเทียบแล้วเหมือนกับการมองติ่งที่มันเป็น Notch อะสบายตามากกว่า แต่พอมาเจอหลุมหรือว่า Dynamic Island เนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกแบบ เอ๊ะ มันเหมือนมันแปลกๆอะครับ แต่ถ้าหากว่ามันมีอะไรแบบมิติที่มันแสดงผล ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีอะครับ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไงชอบหรือไม่ชอบกัน แล้วก็จะเลือกซื้อสีไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ภาพบรรยากาศแล้วก็เก็บสีต่างๆมาฝากก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ